แน่นอนแนนอนตัวทางบ้านหน่อยน้องชายเดี๋ยวผมเป็นน้ำใสสอดกระาตูงมากีหน,นวันนี้เจอกระเด็ดพิชัยนาวียดามันไม่เคยชกแน่นอนเยเสียเปรียบรูปร่างจังนะเขาสูงนะว่าชาเดินสวนยังไม่ได้หาแข่งคูน่นะ,ะเดินสวนนี่นา่าจะสูงหลายเซ่นนะ,ะเราซ้อมอยู่กับพี่เชมป์กี่วันได้ซ้อมมาเกือบเดือนครับเกือบเดือนนะเราก็นี่ประเภทไปข้าต่อยมาต่อยหน้าประมาณนี้นะเราสูงเท่าไหร่ นั้นหกสิบสามกิโลน้ำหนักปล่อยห้าสิามห้าสี่ปีนี้อายุจะเข้าหกสิบเก้าวันนี้ยี่สิบสี่น้ำหนักปล่อยเท่าไหร่ห้าห้าสิบสี่ห้าห้าปีครับเราชอบมาเบ็ยดเสียตลอดเป็นเดือนไหมครับผลงานหลังๆเป็นแค่แม่สามไฟหนังเนี่ยแพ้หมดเลยแพ้หมดเลยแต่ว่าแพ้ก็คือแต่วันนี้แต่วันนี้เจอเขาหายไปนานเดวิชัยเนี่ยเขามีอะไรบ้างที่เห็นคลิปก็เตีครับเขาเราอะไรนอะไรไปสู้นี่รู้ว่าเจาะยางอย่างเดียว เจาะไปเรื่อยๆนะช่วงหลังผลงานไม่ค่อยดีเลยนะอายุเท่าไหร่ปีนี้สิบแปดจะครับสิบเก้าครับโอ้ยโตวานโตคืนอ่ะเป็นคนจากจังหวัดศรีเกียรตครับกลับไม่ขับชื่อเลยน้องชายอ๋อกลับไปน้องชาวศรีเกียรติครั้เต็มที่น่น้องครับโอเคขอจบดีครับโอลเคครับแนะน้ำตัวหน่อยครับสวัสดีครับนี่พิชัยนาวีนานบันครับผมเป็นทหารอยู่ที่ภูเก็ตครับผมภูเก็ตเยอบ้างทีสามครับยศอะไรตอนนี้จ่าเอกครับผมจ่าเอกนะเป็นไงเราหายไปกี่เดือนได้เนี่ยประมาณสี่เดือนครับผมเป็นไง ก็ตอนนี้กลับมาใหม่แล้วเราไปซ้อมค่ายทหารแร้วซ้อมค่ายไหนซ้อมค่ายทหารครับผมแล้วคู่ปราบกูซ้อมยังไงมีกล้องแล้วก็มีทหารตัวใหญ่ในค่ายครับผมหลายหลายคนกูซ้อมมาเบ็ดเสร็จเต็มหมดกี่วันประมาณเดือนนึงครับผมร้อยวันนี้ร้อยกี่ร้อยสิบสองครับผมล่าสุดเราชกร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยสองครับเวทนี้โอเคโอเคไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่เล็กต้องคุ้มไหมนิดนึงครับผมประมาณสามสี่โลก็พอสามสี่โลก็แรงพอดีครับผมเราสูงเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบเจ็ดครับผมน้ำหนักปล่อยปล่อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบ อ่าเราไปมวยฝีมือก็แข้งซ้ายด้วยนะแข้งซ้ายครับก็แล้วแต่ปรับไปบางทีก็เดินบ้างแล้วแต่จังหวะวันบางทีวันนี้เจอคู่ชกเห็นเห็นคลิปก็เป็นมวยยังไงมวยเขาแข็งแรงครับเตะขาแรงครับต่อยหมัดครับเตะขาต่อยหมัดครับโอ้เพศไอ้เพชรจดำชัยนะครับผมแข็งแรงว่าเราได้ได้สูงได้ยาวครับผมเจอมวยอย่างนี้ต้องแก้ด้วยวิธีการไงก็ดูจังหวะไปเรื่อยๆครับผมถีบยันครับผมถ้าถีบยันไม่อยู่ก็อาจจะโดนขานะก็ถ้าโดนขาต้องเดินนะผมต้องเดินนะเอาละลูกหลานจากจังหวัดจังครับผมชกล่าสุดไว้สี่เดือนที่แล้้้วววชชกใครรันนนจาไดมมเพิ เป็นยังไงวันนั้นแพ้ครับติดตังครับติดตังอ่ะวันนี้กลับมาใหม่ครับผมมาครั้งแรกไหมเนี่ยครับผมกลับมาครั้งแรกทีเนี่ยชิงครั้งแรกไหมครับผมครั้งแรกครับผมเอาจังหวัดจังหวัดตังครับผมเอาฝากไปครับเชียร์นะครับครับสวัสดีก็ฝากจัดตังแล้วก็แฟนมวยจังประเทศนะครับช่วยเชียร์ดีพิชัยน้ำพิญญาน้ำมันด้วยนะครับอาจจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็รความใจชนากับปานนะครับโอเคสวัดีครับผมโอเคนะครับ